สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน นะคะ วันนี้ป้าก็จะมีเรื่องคุยเรื่องเกี่ยวกับ คดีที่อรัญญประเทศที่ดูข่าวตอนนี้กำลังดังเลย คดีลุงเปียก คดี ป้ากบ หญิงที่สติ ไม่ค่อยดี ที่ร้องรำทำเพลงที่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารนะคะ ที่โดนกลุ่ม ลูกตำรวจทำร้าย น่าสงสารมากเลย <coughs> แล้วทุกคนเชื่อหรือยังว่าแพะมันมีจริง มันมีจริง แต่ไม่ได้เกี่ยวกับคดีช่างใหญ่นะ คดีช่างใหญ่ก็แล้วแต่คิดเอา ถ้าคนคิดในคอมเมนต์ก็อย่าได้ไปพูดเอ่ยชื่อใครนะคะ ให้ทุกคนคิดเอาเอง <coughs> ทำไมป้าถึงรอให้ศาลฎีกาตัดสินก่อน กับคดีช่างใหญ่ <coughs> เพราะว่า มันก็เห็นกันแบบนี้ไง เหมือนกับ สังคมเราจะคิดว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราต้องยอมรับว่ามันมีสองมาตรฐาน อย่าง อย่างคดีป้ากบนี่ เราก็ไม่รู้ว่าเขา เขาทำยังไงเราไม่ได้ไปกลับร่วงของตำรวจนะคะ แต่คือข่าวเราเขาออกมาเราก็พูดตามข่าวเขา ว่าคดีป้ากบคือเขา ลุงเปียกคือมันเหมือนกับแพะ ที่จับลุงลุงเปียก มาเป็นตัวแทนของเด็ก ถ้าไม่ได้มีกล้องวงจรปิดนี่แย่เลยลุงลุงเปียก เพราะว่าคดีอันนี้มันเป็นคดีประหารชีวิตเลยนะคะ คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเลย แล้วก็ ซ่อนศพอำพรางซ่อนศพนี้คดีคดีใหญ่มากเลย ก็ให้ทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่วัยขนาดป้าเนี่ยห้าสิบหกสิบส่วนมาก เอฟ ซี ลุงพล วัยขนาดนี้เยอะมาก มีความคิดมีมันสมองด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาชักจูงได้ คือมอง มองรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร นะคะ อายุน้อยๆก็มีแต่ก็จะมีคนที่มีวุฒิภาวะพอสมควรแล้ว <coughs> แต่ป้าพูดถึงว่าคนที่ทำงานกฎหมายเนี่ย นะ คือไม่ได้ไปก้าวล่วงท่านนะคะ ที่ท่านที่ทำงาน คือมันก็จะมีแต่ป้าคิดว่า ถ้าคนมีจิตใจที่เป็นธรรม ถ้าเขาไปทำงานแบบนี้จะดี คือว่าแต่มันก็หายากอยู่นะ ถ้า เข้าไปแล้วทำงานด้วยความสุจริตธรรมน่ะ คือความเป็นธรรมน่ะ มันก็หายากอยู่ แต่ก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีในบ้านเมือง คือ ให้ความเป็นธรรมไม่แบ่งชั้นว่า เขาจะยากจนหรือเขาจะสติไม่ดีเพราะว่าคุณค่าของคนน่ะ มันเท่ากันมนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากัน มีพื้นฐานเท่ากันไม่ว่าสูงว่าต่ำว่าเขาจะเป็นขอทานเป็นคนสติไม่ดียากจนอะไรนี้ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นคนแบบนั้นแล้วมาโยนความผิดให้เขา ถ้าถ้าบุคคลที่ทำอยู่บนกฎหมายน่ะ ถ้าเขามีจิตใจว่าเขาคิดว่า ถ้าเป็นตัวเขาเขาจะไปโยนความผิดโดนรับความผิดแบบนั้นน่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ใจเขาคงจะเป็นธรรมได้ ในตอนนั้นแต่ส่วนมากโลกมนุษย์เรายอมรับว่าส่วนมากก็เห็นแก่ตัวไงคะเพราะว่าความเห็นแก่ตัวครอบงำ มันก็เป็นเงี้ย คือเอาตัวรอดไว้ก่อนไม่ได้รู้จักผิดชอบชั่วดี โยนความผิดให้ใครก็ได้มันไม่ใช่ตัวเราอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้ โลกมนุษย์มันต้องเป็นอย่างนี้ แต่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่สักล้านเปอร์เซ็นต์จะมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะคนที่ จะรู้ผิดรู้ชอบชั่วดี ถ้าโลกมนุษย์มันมีความรับผิดชอบ ความไม่เห็นแก่ตัว อะไรมันก็ดีขึ้น อันนี้มันก็เลยให้หวนคิดถึงไปกับคดีนายช่างใหญ่ ในหมู่บ้านจำปาทอง กับคุณนายสวนผักนะคะคุณนายสวนผักนะคะที่หมู่บ้าน ดอกไม้สักดอกไม้หนึ่งเนี่ย นะคะ เป็นนิทานนะคะเป็นนิทาน ถ้าถ้าใครเข้ามาดูแล้ว เพราะมันเป็นอย่างนี้ไงป้าป้าก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นไปได้ ก็เลยรอให้ถึงศาลฎีกาก่อนค่อยปักใจเพราะเรายังคิดว่าความเป็นธรรมมันยังมีในโลกนี้อยู่ ถ้ามันถึงขนาดนั้นแล้วก็ต้องยอมรับเขาเพราะเราจะไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ในบทของโลกมนุษย์ แต่ในโลกของ ล่วงลับไปแล้วอ่ะ ทุกคน มันจะมีความเป็นธรรมเท่ากัน ถ้าเราได้โดนตัดสินในใน ในโลกหลังความตายไปเนี่ย ไม่มีใคร มีความเอ็นเอียง อันนั้นแน่นอน แต่ความเป็นจริง มันก็ยังต้องมีอยู่ แต่เราต้องหาว่า มาตรฐาน มันจะมีคนที่ ที่มีคุณธรรมจริงๆนะหลงเหลืออยู่แต่น้อยมาก น้อยมาก แต่ต้องมี ตอนนี้เราก็ต้องพึ่ง ชั้นสูงสุด ว่าท่านจะมองเห็นเป็นยังไง กับคดีนายช่างใหญ่ กับคุณนายสวนผักนะฮะ คุณนายสวนผักก็โอเคแล้ว แต่เหลือแต่นายช่างใหญ่เนี่ย ต้องต่อสู้ต่อไป ก็นึกถึง ป้ากบกับลุงเปียกนี่แหละป้าก็เลยได้ออกมาพูดคดีลุงเปียกคดีศาลที่คุมอยู่เนี่ย ที่จับแพะจับแกะกันอยู่ มันก็เลยหวนคิดคิดว่าแพะมันมีไม่ใช่ไม่มี มันมีอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยได้มาเนี่ยในวงการแบบเนี้ย ตอนนี้ชื่อเสียงเสียใหญ่เลยพูดกันไม่ออกละ คนที่เป็น ตรงลมตำรวจ คือก็ต้องยอมรับมันเป็นอย่างนี้ วงการนี้มันเป็นแบบนี้ไง จะให้ประชาชนพึ่งพาใครได้เนี่ยตอนเนี้ย ดีนะมีกล้องวงจรปิดกับคดีประกบ ที่จับลุงเปียกลุงเปียกแกก็ เป็นคนขี้เมาเนาะ เป็นคนไม่มีบ้านมีช่อง เป็นบุคคลที่น่าสงสารเหมือนกับ ก็เนี่ยแหละเหมือนกับคุณนายนายช่างใหญ่ที่บ้านไม่มีฝาบ้าน <coughs> บ้านไม่มีฝาบ้าน แต่พอดีมี เอฟ ซี ที่เข้มเข้มแข็งที่ช่วย ดูคลิปดูวิดีโอช่วยอะไรที่มันได้ต่อสู้คดีเรื่อยมา ของนายช่างใหญ่นี้ก็ยัง ก็ไม่รู้นะคะก็คือก็ก็มาเล่าแบบนี้นะคะก็คงไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครนะคะ ก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้ ป้าก็มาแบบชาวเขาชาวดอย เพราะว่าชาวเขาชาวดอยพื้นราบพื้นบนกฎหมายมันก็ ต้องมาตรฐานเดียวกันหมดไม่ว่า จะเป็นชาวไหน เมื่อเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในสังคม ก็ต้องมีกฎหมายมีพื้นฐานเดียวกัน นะคะ เพราะทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะจนหรือรวย ไม่ว่าจะเป็น ชั้นสูงสุดชั้นต่ำสุด ถ้าเราถือกฎหมายเดียวกันและมีใจมีคนมีคุณธรรมที่จะทำให้ บ้านเมืองอยู่สงบได้ ใครจะมีเป็นเปาบุญจินมั่งที่ซื่อสัตย์ เราก็ตามหาเปาบุญจินต่อไป นะคะ ว่าใครจะเป็นเปาบุญจินแต่ตอนนี้ป้ายัง ยังพยายามมองหาเปาบุญจินก็หวังไว้ว่ามีหวังว่าว่ามีถ้าไม่มีแย่เลยประเทศไทย นะคะ จะอยู่กันยาก เพราะว่า ประเทศไทยมันยังยึดถือว่าพวกฉันพวกเองพวกช่วยกัน เป็นพวกพวกช่วยกันไง เป็นเพื่อนฉัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนายช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย มันก็เป็นสไตล์แบบนี้ไง ไม่ได้ว่านะคะก็คือพูดไปสมมุติเป็นนิทานนะ เป็นนิทานเล่าเรื่อง ก็คือ ก็ประกบก็ ไปสวรรค์ละเกิดชาติหน้าก็ขอให้เกิดมาเป็นคนดีๆสติสตังดีๆ คิดว่าหมดเวรหมดกรรมไปแล้วประกบ ก็ขอให้ประกบไปอยู่ แล้วเกิดใหม่มาเป็นคนดีๆไม่ต้องมาเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกับชาตินี้ หมดเวรหมดกรรมไป ชาติใหม่ก็เกิดมาเป็นคนร่ำคนรวยมีสติปัญญาที่ดี <coughs> ลุงเปี๊ยกก็ขอให้เลิกเหล้าเลิกยาไปบำบัดเหล้าบำบัดยาให้มันเป็นคน ที่เป็น มีคุณภาพที่จะต้องอยู่ในโลกมนุษย์ต่อไป แล้วก็ขอ อธิษฐานจิต ให้มีผู้คนที่มีคุณธรรมมากขึ้นในสังคมไทยคนที่อยู่หรือว่าถือหรือว่าใช้ในกฎหมาย ขอให้เป็นคนที่มีคุณธรรมมากขึ้น ป้าอ้อมก็หวังไว้ว่าจะต้อง มันต้องมีแต่จะมีมากมีน้อยก็ขอให้มันมีมากขึ้น จากกับที่เป็นคนที่ทำงาน ในแบบนี้ก็ขอให้ นึกถึงใจเขามาใส่ใจเรา จะได้ทำงานอย่าเห็นแก่เงินแก่ทอง มากมายไปเพราะตายไปเอาไปไม่ได้ แต่มันต้องกินอยู่ก็รู้แต่เราทำได้เท่าไหร่เราก็กินเท่านั้นเราอย่าไปอยากได้ของคนอื่นเขามาก ถ้าเรามีความโลภมากมันก็จะมีปัญหาเนี่ย มีปัญหาต่อมาทำให้คนอื่นเดือดร้อน ความโลภก็ให้มัน น้อยลงผิดก็ควรยอมรับผิด ลูกเต้าก็เด็กสมัยนี้ก็ขอให้เป็นเด็กดีหน่อยอย่าให้มันเป็นแบบเด็ก อะไรทุรุถุงยางมาเกิด อย่าซ่าอย่าอะไรมากนัก มันก็พูดยากเหมือนกันนะไอเด็กวัยรุ่นพวกนี้ แล้วก็ขอให้นายช่างใหญ่ก็ เอฟ ซี ลุงพลคงรู้จักแล้วมั้งนายช่างก็คุณนายสวนผัก ก็ขอให้ ต่อสู้ต่อไปมันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาแหละอยู่เงียบๆแบบนั้นละดีที่สุดละ ก็เพราะป้ามาดูข่าวป้ากบนี่แหละเลยเลยได้เอามาพูดวันนี้ อยากให้มันมีคุณธรรม มากขึ้นในสังคม ก็แค่นี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ